สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 อยู่กับผมนายธีรวัฒน์สุทธิประภา ลักษณะอากาศจะเป็นเช่นไร ไปติดตามกันครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ระมัดระวังการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองครับ จบการรายงานการพยากรณ์อากาศ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ 076 327 191 แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน